สวัสดีค่ะ หากคุณกำลังมองหาเครื่องมือที่ใช้สร้างแผนที่ สร้างวิดีโอ สร้างปฏิทินการนัดหมาย คลิปนี้มีคำตอบค่ะ การประยุกต์และพัฒนาเว็บไซต์ด้วย Google Sites สำหรับการเรียนการสอน วันนี้จะมาพบกับบทที่ สี่ การสร้างสเปรดชีตค่ะ การสร้างสเปรดชีตนะคะ ก็จะประกอบด้วย สาม หัวข้อที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ค่ะ หนึ่ง ก็คือการสร้างวิดีโอค่ะ สอง การสร้างแผนที่ สาม การสร้างปฏิทินค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนรู้การสร้างวิดีโอใน Google Sites กันนะคะ วิธีแรกก็คือคลิกที่แทรกนะคะ เลื่อนลงมาจะเห็นคำว่า YouTube นะคะ คลิกที่ YouTube ค่ะ อันนี้วิดีโอที่อัปโหลดแล้ว หมายถึงวิดีโอที่มีอยู่ในเครื่องของคอมพิวเตอร์ของเราอยู่แล้วนะคะ สามารถอัปโหลดลงได้ อันนี้ก็คือวิดีโอที่มาจาก YouTube นะคะ กดค้นหานะคะ สิ่งที่เราต้องการ คลิกเลือก อ่า วิดีโอที่เราต้องการก็จะมาแล้วนะคะ นำออกก่อนนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งเป็นการฝังค่ะ การฝังก็จะมีสองแบบก็คือการใช้ลิงก์ ยู อาร์ แอล กับการฝังโค้ดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองการใช้ลิงก์ ยู อาร์ แอล ก่อนนะคะ คลิกไปที่ YouTube ค่ะ เลือกวิดีโอที่เราต้องการนะคะ ค้นหาใน YouTube ไปเลย แล้วก็คลิกที่แชร์ค่ะ อ่ะ ก็จะปรากฏลิงก์ของ YouTube วิดีโอนี้นะคะ ให้กดคัดลอกค่ะ แล้วก็คลิกวางค่ะ กดแทรกนะคะ อ่ะ วิดีโอของเราก็จะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวดู ดูตัวอย่างวิดีโอกันนะคะ อ่ะ อันนี้คือแบบใช้ลิงก์ ยู อาร์ แอล นะคะ ก็กดคลิกดูวิดีโอค่ะ วิดีโอของเราก็จะแสดงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ จะเป็นการฝังโค้ดนะคะ เราจะมาทดลองให้ดูกันค่ะ ไปที่ฝังเหมือนเดิมค่ะ ใช้เป็นคลิกฝังโค้ด กลับไปที่หน้า YouTube กดที่แชร์วิดีโอที่เราเลือกเหมือนเดิมนะคะ กดคลิกที่ฝังค่ะ ก็จะขึ้นโค้ดของวิดีโอนี้ขึ้นมานะคะ ที่เราต้องการ ให้คลิกคัดลอกค่ะ ก็ให้นำไปวาง อันนี้จะเป็น YouTube ที่เราคัดลอกมานะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นรหัสของวิดีโอที่เราคัดลอกลิงก์มาค่ะ ให้เราคลิกก่อนเครื่องหมายคำถามนะคะ ก่อนเครื่องหมายฟันหนูนะคะ ให้ใส่เครื่องหมายคำถาม แล้วก็พิมพ์คำว่า auto play เท่ากับหนึ่ง ใส่ตัวแอดนะคะ ก็ใส่คำว่า ment เท่ากับหนึ่ง กดถัดไปค่ะ อ่ะ วิดีโอก็จะมาแล้วนะคะ ให้คลิกแทรก อ่ะ วิดีโอของเราก็จะแทรกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแสดงตัวอย่างกันดูนะคะการแทรกโดยการฝังโค้ดนะคะ การใช้คำว่า Auto Ment ก็คือการเล่นวิดีโออัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องคลิก Ment ก็คือความเงียบนะคะ ก็คือปิดเสียง เราจะสามารถมาเปิดคลิกเปิดเสียงตรงนี้ได้เลยค่ะ อ่ะ วิดีโอของเราก็จะเล่นอัตโนมัตินะคะก็ขอจบนะการนำเสนอการสร้างวิดีโอด้วย Google Sites เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะในหัวข้อต่อมานะคะ ก็จะเป็นการสร้างแผนที่ด้วย Google Sites ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ให้คลิกที่แทรกตรงนี้นะคะ เลื่อนลงมาจะมีคำว่าแผนที่ค่ะ ให้เราคลิกที่แผนที่ เราต้องการตำแหน่งที่ไหนเราพิมพ์ลงไปได้เลยนะคะอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเลือกเป็นมหาวิทยาลัยสงขลานะคะ อ่ะ คลิกเลือกค่ะ เห็นไหมคะ แผนที่ของเราก็จะมาแล้ว อ่า นี่นะคะ ลองแสดงตัวอย่างดูนะคะ อ่า นี่แผนที่ของเราก็จะมาแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอหัวข้อการสร้างแผนที่ด้วย Google Sites เป็นเท่านี้ค่ะ ใน Google Sites กันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คลิกที่แทรกนะคะ คลิกที่ปฏิทิน อ่า แสดงวันเกิดวันครอบครัววันกิจกรรมและวันอื่นๆนะคะ คลิก กดแทรกนะคะ อ่า ปฏิทินของเราก็จะแสดงมาแล้วค่ะ เราคลิกตั้งค่านะคะ เลือกเป็นหนึ่งเดือน เลือกเป็น แล้วแต่นะคะ ใครจะเลือกเป็นสัปดาห์ก็ได้ค่ะ เลือกเป็นเดือนก็ได้ อันนี้ทดลองโดยการเลือกเป็นหนึ่ง เลือกเป็นเดือนนะคะ ให้คลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ อ่ะ แผนการปฏิทินของเราก็มาแล้วนะคะ สมมติว่าวันที่ ยี่สิบสอง เรามีนัดประชุม อ่ะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ดีกว่า ยี่สิบสาม เรามีนัดประชุมนะคะ เพิ่มหัวข้อนัดหมายการประชุม อ่ะ เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงนะคะ เลือกเพื่อนที่สามที่เราจะแชร์ลิงก์ไปให้นะคะ ช่วยเตือน มันจะสามารถช่วยเตือนทั้งเพื่อนที่เราเลือก แล้วก็ส่ง Meet Google Meet ไปให้เขาด้วย อันนี้เหมือนเวลาเราต้องเข้าประชุมด้วยการใช้ Google Meet นะคะ อ่ะ ก็จะมีลิงก์ Meet มาให้เรา คำอธิบายไฟล์เนี่ยก็คือ สมมุติว่ามีการกรอกแบบฟอร์ม ก็อย่าลืมตอบกรอกแบบฟอร์ม อ่ะ จะ จะสามารถเพิ่มไฟล์แนบที่เป็นแบบฟอร์มของเราก็ได้นะคะ กดคลิกบันทึก อ่ะ ส่งไปให้คนที่เราต้องการแชร์ถึง อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็อีกการนัดหมายหนึ่งนะคะ วันที่ ยี่สิบหก มีการนัดหมายประมาณ สิบโมง จองการนัดหมาย กำหนดการนัดหมายวันอังคารเวลา เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงครึ่ง นัดหมายการประชุม คลิกบันทึก สัปดาห์นี้เท่านั้นนะคะ หรือว่าเรามี หนึ่งเดือนเรามีการ ประชุมทุกวัน ศุกร์หรือวันเสาร์ก็สามารถจะ คลิกทุกสัปดาห์ได้ แต่อันนี้หนึ่งเดือนเราเฉพาะวันที่ ยี่สิบหก นะคะ อ่าคลิก อ่านี่นะคะขึ้นมาแล้ว นี่ก็คือเป็นการสร้างปฏิทินใน Google Sites นะคะ จะเป็นการปฏิทินการนัดหมาย นัดหมายการประชุม สามารถสร้างได้หมดเลยค่ะ การช่วยเตือนการนัดหมายการประชุม โดย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ลิงก์ ก็ได้ ไม่ใช้ลิงก์ก็ได้ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอการสร้างปฏิทินใน Google Sites เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ